พวกเราทุกคนมีจิต แต่พวกเรากลับไม่รู้จักจิต จิต อวิชชาทั้งหลายเรียกว่าสัตตานัง พวกเราคือจิตที่หลงยึด ว่าเป็น รูปเป็นนาม เราหลงยึดว่าพวกเราเป็นมนุษย์ ทั้งๆที่พวกเราคือจิต จิตที่มาอาศัยอยู่ใน นาม อาศัยอยู่ในรูป อันเป็นเพียงภาชนะ ชั่วคราว พระอาจารย์มาประกาศพระสัทธรรมคือความจริงนี้ ให้พวกเราได้รู้โดยทั่วกัน ไม่งั้นถ้าไม่เตือน ไม่บอกพวกเรา พวกเราก็จะเพลินกับการหลงอาศัยนาม หลงอาศัยรูป พวกเราคือจิต คือธาตุ ชีวิต ที่ไม่มีรูปร่าง พวกเราคือธรรมธาตุที่ไม่มีรูปร่าง ธรรมธาตุที่ไม่มีรูปร่างนี้ อันพวกเราทั้งหลาย มีกันอยู่แล้ว เป็นธาตุบริสุทธิ์ ใสมาก เพียวมาก คำว่าเพียวในที่นี้หมายความว่าไม่เจือไปด้วยอาการปรุงแต่งใดๆเลย นั่นแหละเรียกว่าจิต ส่วนอาการปรุงแต่ง คือจิตตสังขาร เป็นธาตุปรุงแต่งทั้งสิ้น เสียงที่พระอาจารย์พูดอยู่นี้ นี่คือจิตตสังขาร เป็นอาการปรุงแต่ง เป็นธาตุปรุงแต่ง ไม่ใช่จิต เป็นอาการที่พวยพุ่งออกมาจากจิต เหมือนกับแสงสว่างที่พวยพุ่งออกมาจากดวงอาทิตย์ แสงสว่างไม่ใช่ดวงอาทิตย์ เป็นเพียงอาการของดวงอาทิตย์ ความร้อนพวยพุ่งออกจากดวงอาทิตย์ เป็นอาการของดวงอาทิตย์ ฉันใดจิตตสังขาร เป็นอาการจิต ไม่ใช่จิต เสียงที่พวกเราอาศัยกันอยู่ตลอดเวลานี้ นี่คืออาการจิต แต่พวกเรากลับหลงว่าเป็นเรา